และในคลิปวิดีโอนี้ทุกทุกทุกซาฮัวได้กลับมาแล้วครับ กลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับร่างใหม่ที่โหดกว่าเดิมอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์คลิปนี้และคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยเคซี่โรนครับคนมาแล้ว <laughs> สำหรับ Secret โกโลนะครับอ่ะอีกหนึ่งนาทีครับทุกคนคิงเรมอนจะมาละ เรามารอกันอีกหนึ่งนาทีนะครับ โอ้โหบาเตโยมา เดี๋ยวนะเขาเอดมินเซกอันนี้รัวๆมาครับคนดู <laughs> โอ้โหกรีนะ เยอะมากครับผม แต่เราไม่ได้เปิดรับนะ อืมไม่เป็นไรทุกคนมันเยอะเกินไปเดี๋ยวกระเป๋าล้นนะครับผมคิงเลมอนกำลังจะมาในอีกวิกี่วิสาม สอง หนึ่งมาแอดมินแอดเข้ามาเลยครับผมแอดมินแอดเข้ามาเลยครับผมคิงเลมอนเรียบร้อยแอดมินแอดแล้วครับ
Mateo.
โอ้โหมาเทโยตัวอ้วนมาครับผม <laughs> คิดถึงเลยนะครับผมเดี๋ยวรับไว้ก่อนทุกคนมาเตโอตัวอ้วนนะครับ ตัวยักษ์บิ๊กเบิร์มนะครับ godly โอเค เรียบร้อยนะครับเก้าสิบกิโลกรัมโอ้โหตัวอย่างใหญ่อะทุกคนเก็บไว้ดูสะสมนะครับโอ้โหเดี๋ยวทุกคนอันนี้มาครับผมคนดูปลาหมึกระดับ secret นะครับมาถึงสองตัวโอ้ได้มาแล้วครับทุกคนสองตัวนะครับ ตัวระดับธรรมดานะ สองพัน ทำเงินมิสเตอร์แครอทครับผมมาดูในสต็อกนะมิสเตอร์แครอทมาทุกคนมิสเตอร์แครอทมาครับผมอ่ะจัดไปนะครับผมสองต้นเรียบร้อยมามาดูกันครับโอ้โหเดี๋ยวนะหกเจ็ดยักษ์หกเจ็ดยักษ์มาทุกคน <laughs> หกเจ็ดยักษ์มาครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนะแช่ตรงไหนวะทุกคนแช่ตรงไหนอุ้ยเดี๋ยวโอเคแช่โดนแล้วทุกคนเลือดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับหกเจ็ดยักษ์มาทุกคนมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนดูดิหกเจ็ดยักษ์มานะครับเลือดเท่าไหร่ไม่รู้โอ้โหหกเจ็ดยักษ์ทุกคนได้หรือเปล่าโอ้โหยากมากครับ <laughs> เลนไหนเนี่ยทุกคนเราปามั่วนะครับโอเคเลนไหนวะทุกคนปาไม่โดนแล้วตอนนี้เลนไหนก็ไม่รู้นะครับผมพอดูโอ้โหไม่ทันนะครับพอดูอ่าเลนนี้ปาโดนละปาโดนละทุกคนปาโดนละทุกคนไม่ใช่ละไหนอะโอ้โหลาก่อนทุกคนหกเจ็ดยักษ์มันปาไม่ได้แล้วทุกคนแล้วก็ไม่ตายแล้วด้วยครับผมเลนไหนก็ไม่รู้ดูไม่ออก <laughs> นี่มันบ้ามากๆโอ้โหทุกคนเราได้เป็น Secret Upside Down มาครับผมเป็นบ้านนะ <laughs> บ้านกับหัวครับผมกระโดได้บ้านมาอีกแล้วครับทุกคนเป็นระดับ Secret นะครับ Upside Down ติดสถานะ <laughs> กลับหัวอย่างเท่ครับผมมาบ่อยมากครับทุกคนสำหรับ Reality Flip นะโอ้ยเครื่องบินกลับหัวก็มาครับผมกล่องก็รีมาอีกอยากได้ตัวยักษ์อะทุกคนที่แบบว่าเลือดไม่เยอะนะไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าโอ้โหทุกคนเสกมาอีกแล้วครับ <laughs> สำหรับตัวดีนะพอทอสปอตเลือดแสนห้านะครับไม่ติดสถานะอะไรเลยได้อยู่แล้วทุกคนเลือดแสนห้าครั้งเดียวนะครับเห็นปะเรียบร้อย อยากได้แบบตัวบิ๊กเบิ้มแบบประมาณนี้เลยทุกคนเลือดแบบน้อยๆหน่อย Mutation Grow มาแบบต่อเนื่อง เรายังเหลือ Admin Abuse อยู่ สิบแปด นาทีครับ ซึ่งเยอะมากๆในครั้งนี้มาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ แต่จริงๆก็ชั่วโมงนึงแหละ เพราะว่า อ่า โปรแกรม Admin ใช้ไม่ได้ <laughs> Unlock Admin นะครับผมคนดู Unlock อ่าอุ้ย Unlock กล่อง Admin ในอีก สี่ นาทีนะครับ เหมือนว่ากล่องนี้จะถูก Unlock ในอีก สี่ นาทีนะ มันทำยากมากๆครับคอนโด เรายังไม่ได้ทำเลย ได้มาแล้ว <laughs> ได้มาเป็นกาลาลาลัมนะครับทุกคนระดับสามขีดนะ มา โอ้ยทุกคน secret มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เหมือนว่าแอดมินจะเสกมาให้เราปะ บูนะครับ น้องนี่เลยน้องปลาหมึก เย้ ได้มาสองตัวติดๆครับผมคอนโด มา โอ้กล่องแอดมินถูกปลดล็อกแล้วไปดูหน่อยครับ อุ้ยปลดล็อกจริงนะทุกคน <laughs> เปิดดูหน่อยสิ เฮ้ย ได้เป็นกล่องเพิ่ม เอ็กซ์ พี ครับคนดู แล้วก็เป็นหกเจ็ดมาหนึ่งตัว <laughs> โอ้ยโชคดีมากครับผมคนดู เราได้เป็นหกเจ็ดแล้วก็นะครับ เอ้ยส่วนอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้น่าจะเดินมา เราได้เป็นเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ น่าจะไปเอาไว้ให้เพิ่มพืชนะ โอ้ย ถือว่าโอเคครับผมคนดู เมื่อกี้เราได้ฮอตพอต hotspot ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมดูไม่ทัน <laughs> โอ้ย ถือว่าโชคดีนะครับคนดู ดีมากๆเลย ต่อเนื่องที่ Mutation Go พร้อมกับ Rotararittos มาเลยครับผมคอนโด <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่แบบ Mutation มา พร้อมกับตัว Brainrot Secret มาพร้อมกัน อย่างเจ๋ง โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวนะ รอบนี้ตัวนี้มาครับผม <laughs> วัว tomato ครับผม วัวมะเขือเทศ มาละ นี่ เรียบร้อยนะครับ เหมือนว่าจะโดนแค่ครั้งเดียวตุย <laughs> อย่างเจ๋งอ่ะทุกคน เดี๋ยวให้คนดูดูหน่อยครับผม เหลือแค่สิบนาทีนะครับ เราก็จะเข้าสู่อัปเดตแล้ว แอดมินบอกว่ากำลังจะโชว์อะไรให้เราสักอย่างหนึ่งนะครับ เร็วๆนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่เจ๋งอยู่แหละทุกคน เดี๋ยวมาเฝ้าดูกัน โชว์อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นบอสของเราปกตินะครับ ไม่ใช่ที่แอดมินโชว์นะ มา เดี๋ยวรอดูแอดมินครับ แอดมินจะโชว์อะไรให้กับเรา อุ้ย ครั้งนี้เราได้เป็นพิซซ่ามาครับ เคซิโรน พิซซ่าโรนี่ ลิโนโร ปะ เข้ากระเป๋าเรียบร้อยครับผม มาแล้วครับ แอดมินบอกว่ามาแล้วไหนเอ่ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ map ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> แอดมินบอกว่ามาแล้วอะไรมาครับผม อุ้ย ทุงทุงทุงซาหัว ใช่เลย ทุงทุงทุงมาครับผมคนดูแดม <laughs> อู้เดินมา ปะทะกับ Brainrot สามตัวที่นั่งอยู่ นะครับ ทุงทุงทุงไหวไหม หนึ่ง versus สาม อุ้ย มิสเตอร์แครอทอยู่กับเจนเดลครับผม โอ้ทุงทุงซาฮูซาฮู เอ้ยเดี๋ยวนะทุงทุงทุงซาฮูต้องสู้กับแจนเดลเหรอ ไม่นะอย่าสู้กันเลย เดี๋ยว <laughs> ทุงทุงทุงพาเพื่อนมาอีกสามเหรอครับผม โหดมากทุงทุงทุงมาครั้งนี้คือโหดมากครับผม อุ้ยทุงทุงอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นทุกคน mutation ทุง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 มา ทุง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 ครับผมกันเด้อ ตุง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  spawn ตัวสุดตึงมาให้เราครับผมนู่นนะทุกคนตุงตุงตุงอยู่ด้านหลังนะแล้วก็ spawn Brainrot สุดโหดมาให้เราครับผมเดี๋ยวพาทุกคนไปดูตุงตุงตุงก่อนนะ โอ้ไปด้านหลังไม่ได้เหรอ อ๋อเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องป่ะทุกคนเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับทุกคนดูตอนนี้ spawn มารัวๆละผมพาทุกคนไปดูตุงตุงตุงก่อน นี่นะครับตุงตุงอยู่ด้านล่างนะครับผม ใน กำลังแบบว่า ทุงทุงทุงเป็นบอสยักษ์นะครับแล้วก็ชี้ไม้กระบองสั่งให้ Brainrot มาสู้กับเรานั่นเองครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะมีแบบว่า ไม้เบสบอลยักษ์ด้วย <laughs> โอ้ สุดมากทุกคน Legendary Brainrot นะครับ spawn รัวๆอยากได้แบบว่า secret Brainrot นะครับผมทุงทุงทุงจัดให้หน่อย อยากได้เป็น secret นะครับผม โอ้โหทุงทุงโหดมากกลับมาครั้งนี้เป็นบอสนะครับผมชี้ไม้สั่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำอะไรอ่ะทุงทุงไปแล้วเหรอ ทุงทุงเดินกลับไปครับผมมาดูเข้าไปในประตู warp โอ้โหไปแล้วโอ้ยมาแล้วทุกคนทุงทุงทุงนะครับผมระดับ limited นะครับเจ็ดแสนห้าทุกคนเป็นบอสระดับ limited นะครับอ๋อบอสใหม่ครับผมคนดูบอสใหม่คือบอสทุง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 นะครับ oh my god นี่คือบอสใหม่นั่นเองครับผมคนดู บอสทุงทุงทุงกลับมาแล้ว <laughs> ทำเงินเริ่มต้นที่หนึ่งแสนนะครับถือว่าเอาเรื่องนะทุกคนหกสิบแปดกิโลกรัม โอ้ยทุงทุงทุงกลับมาแล้ว อย่างเจ๋งอ่ะทุกคนโคตรโหดเมื่อกี้โคตรโหดโคตรเดือดโคตรอันตราย <laughs> กลับมาครั้งนี้นะครับไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเป็นตัวระดับบอสสั่งการ เอาเรื่อง ตอนนี้อัปเดตเสร็จแล้วครับผมคนดูอัปเดตใหม่นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับคนดูมาในอีเวนต์ Artist Frenzy นั่นเองครับผมคนดูแล้วก็ Brainrot สำหรับสัปดาห์นี้นะครับคนดูแล้วก็มีการ์ดใหม่ครับผมแล้วก็แก้ไขบั๊กต่างๆนะครับแล้วก็มีเป็น New Blue Mail ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ New Blue Mail อ๋อ New Biome น่าจะประมาณนะครับผม ก็คือแบบว่าฐานใหม่นะ ฮู้ฐานใหม่อาจจะต้องเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมคนเดียวเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อยครับผมอัปเดตเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราได้มานั่นก็คือบอสทุงทุงทุงซาหัวนะครับทุกคนก็สามารถ rebirth ได้เลยนี่เลยครับผมนี่ก็คือบอสใหม่นะครับบอสทุงทุงทุงนะกลับมาครั้งนี้เป็นบอสสั่งการ เอาเรื่องนะครับผมเฮ้ย <laughs> เราได้ช้างมาตอนไหนทุกคน เดี๋ยวนะ <laughs> เราได้บอสช้างมาตอนไหน ผมได้มาตอนไหนอะทุกคน elephant เหรอ เอ้ยเราได้เราได้ elephant มาตอนไหนอะทุกคนอย่างเท่ครับผมเดี๋ยวนะเราได้ช้างมาด้วยทุกคน elephant นะครับ Elephante for Mexico <laughs> ได้มาได้ไงอะอย่างจริงอะทุกคนดูนะครับแล้วก็มีแบบว่าเอฟเฟกต์เป็นรูปเหรียญเงินอะฟิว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 นะครับอย่างเท่ครับผมคนเดียว โอ้โหต้อนรับบอสใหม่กลับบ้านหน่อยครับผมทุงทุงทุงนะครับแล้วก็เป็นนี่เลยแล้วก็เป็นบอส อ่าช้างใหม่นะครับ โอ้โหเท่มากทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้ ถึงแม้เริ่มต้นอาจจะขัดข้องหน่อยครับเรื่องการที่แบบว่าเสก Brainrot มาให้เราไม่ได้นะครับผม W อัปเดตไหม ถือว่าให้ W ละกันครับผมคนดูนะครับพี่คาร์ทโตะให้ W แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตนี้สุดยอดมากครับผมมีทุงทุงทุงกลับมาแล้วก็มี Elephant มาใหม่นะครับผมคนดูตอนแรกว่าจะไม่ให้ W แหละเพราะว่าแอดมินชอบเสกตัวยักษ์มาแต่ให้เลือดเยอะนะครับแต่พอจบถึงอัปเดตแล้ว ถือว่ารับได้ครับผมคนดู นะครับแล้วก็มี rebirth มาใหม่ด้วย เยี่ยมยอดครับผมในส่วนในคลิปหน้าเดี๋ยวพามา rebirth นะครับผมคนดูสำหรับคลิปนี้ก็สุดยอดมากๆครับได้ Brainrot เยอะมากได้ทุงทุงกลับมานะครับแล้วก็ได้ช้างมาใหม่นะครับคนดูสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามพี่คาร์ทโตะแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยกันนะครับว่าทุกคนชอบอัปเดตครั้งนี้ไหมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย